สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วรดาก็ได้สินค้าดีๆงามๆมานะคะ วันนี้เราก็พบกันอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าสินค้ามาวันนี้วรดาก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องขาวันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ เย็นๆเลยนะคะ แล้ววรดาก็มีสินค้าดีๆนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้อากาศเย็นวรดาก็จะมาถือโอกาสรีวิวสินค้านะคะ คือผ้าคลุมไหล่นะคะ วันนี้แม่กี่โทนะคะ ท่านน้ำมีน้ำใจใจดี ท่านอยากลดหลั่นให้นะคะ เพราะว่าท่านก็ต้องการเงินไปเกี่ยวข้าวเนาะเราจะมาลดหลั่นผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่นะคะ เป็นผ้าดักแด้เนื้อเรียบนะคะ จากราคาผืนละเจ็ดร้อยนะคะ วันนี้เรามายกโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะคะ ใหญ่นะคะ ปกติตัวนี้ขายผืนละเจ็ดร้อยหกร้อยนะคะ นี่ค่ะสวยเป็นผ้าดักแด้นะคะ สวยงามนะคะ สีสไลด์นะคะ สวยเดี๋ยววรดาจะคุมเลยนะคะ สวยนะคะ ผ้าดักแด้นะคะ เนื้อเรียบนะคะ ผ้าดักแด้นี้ผืนใหญ่นะคะ ทั้งยาวทั้งใหญ่นะคะ แต่เราจัดโปรนะคะ เพราะว่าแม่กี่ต่อต้องการเงินเนาะไปหมุนเวียนเกี่ยวข้าวลายนี้มีอยู่สามผืนนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกเลยนะคะ โอ้มีอยู่สองผืนเนาะสองผืนสีเดียวกันเลยนะคะ เราเอาไปเป็นคู่แฝดแถมได้เติมได้หรือไปฝากลูกหลานได้นะคะ นี่ผืนนี้คือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะขายเนาะวันนี้สินค้าของเราสวยมากนะคะ จัดโปรให้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะแม่จ๋าวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านต้องการทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียงผืนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้นำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ มีอยู่สองผืนขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรพิเศษนะคะ ต้อนรับหน้าหนาวแล้วนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีสองผืนนะคะ ผืนหนึ่งที่วรดาคุมอยู่นี้นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ผืนใหญ่เป็นผ้าดักแด้นะคะ แม่กี่ทอฝากมาลดหลั่นนะคะ ขอเรียนท่านเลยนะคะ ผ้าชุดนี้ล็อตนี้คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เมื่อกี้เป็นสีสีเขียวนะคะ สีเขียวอันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เราก็มานำเสนอให้ท่านเหมือนกันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแม่จ๋า หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสวยนะคะ สวยค่ะ สินค้าสวยงามแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเหนอให้ท่านเลยนะคะนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number สองนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค วันนี้เรานำเสนอให้ท่านงามมากนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ถูกๆนะคะ ราคาแบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ กว้างแท้แน่นอนนะคะ หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สวยงามแท้แน่นอนเหมือนกันนะคะ สวยแท้แน่นอนเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ เราก็จัดโปรทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยลายงาม สี่ร้อยเก้าสิบ เช่นกันนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่นะคะ แต่แม่กี่ทออยากลดหลั่นให้แล้วก็อีกอย่างข้อสำคัญท่านต้องการเงินไปเกี่ยวข้าวเนาะ ท่านก็เลยมาแบ่งปันสินค้าถูกๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนด้วยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาสินค้าซื้อไม่ได้นะคะ ซื้อไม่ได้เลยนะคะ ได้แต่ราคาต้นทุนนะคะกำไรไม่ได้ได้แต่ราคาต้นทุน แต่แม่กีทอก็มีความจำเป็นนะคะ ช่วงนี้น่าเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวออกพรรษาออกพรรษาเป็นบุญกฐิน คนเรามีรายจ่ายหลายอย่างทั้งค่ารถค่าลาทั้งค่าภาษีสังคมทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเรามีแต่การใช้เงินทั้งนั้นเลยนะคะ เราลดหลั่นเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็สวยนะคะ วรดาเคยเอามาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าก็หมดไปนะคะ ช่วงไหนทอได้อีกก็เพิ่มเติมมานะคะ นี่ค่ะ พื้นทั้งใหญ่ทั้งยาวเนื้อแน่นกว้างมากเลยนะคะ เราจัดโปรให้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ หากท่านต้องการเอาไปเอาไปฝากไปต้อนได้งามมากเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคเนาะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีตรงหน้าปก หากท่านต้องการไปฝากไปต้อนเป็นของสมมาหรือของชำร่วยได้แน่นอนเลยนะคะ งามตรงหน้าปกแล้วก็สวยคุ้มค่าทุกนาทีคุ้มค่ากับสินค้าของเรานะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ สวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็นสีคล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่คนละลายเนาะ สินค้าแต่ละอย่างสีคล้ายกันแต่คนละลายนะคะ ขอให้ท่านท่านโปรดสังเกตแล้วก็ดูนะคะนี่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวและสวยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ แต่ละผืนแต่ละอย่างงามมากนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายงามแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะ เรานำเสนอให้ราคาพิเศษ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้นัมเบอร์ห้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีให้ท่านพร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะสวยค่ะ เป็นผ้าดักแด้สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้สินค้าเราได้มาสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตก อากาศดีอากาศเย็นนะคะ แล้วมาอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะผืนนี้ก็สวยนะคะดูขอบดูเชิงดูลายนะคะดูขอบดูเชิงดูลายนะคะเราก็มานำเสนอให้ท่านนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเช่นกันนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะเราจัดโปรให้ท่านทุกผืนเลยนะคะอันนี้ number หกนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเหมือนกันหากพ่อแม่พี่น้องอยากไปฝากไปต้อนหรือเป็นหบไปห่มเองก็ได้สวยใส่สบายนะคะลายตัวนี้ผ้าดักแด้นี้จะเป็นผ้าเนื้อเรียบนะคะเนื้อผ้าไม่ยกช่อยกดอกนะคะเนื้อเรียบใส่สบายงามนะคะมันเหมือนกับเนื้อผ้าชีกวางนะคะเนื้อเรียบนะคะอันนี้เราขอจัดโปรสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกเลยนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะผืนนี้ก็คนละลายนะคะคนละลายแต่สีใกล้เคียงกันนะคะขอให้ท่านดูเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะราคามิตรภาพนะคะสี่ร้อยเก้าสิบนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะเราพร้อมจัดโปรให้ท่านเราพร้อมนำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ และวันนี้เราก็จะมาผสมผสานนะคะวันนี้แม่กี่ทอเพิ่งได้มาเท่านี้เนาะค่ะแต่อันเดิมๆเราก็มีนะคะลายเดิมๆที่วรดาลงคลิปไปแล้วก็มีนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่สีตะกอลายลูกแก้วแต่วันนี้เราได้มาอยู่สี่ผืนนะคะ สี่ผืนนี้สวยงามมากนะคะมีกลุ่มแม่ เอฟ ซี นะคะท่านต้องการหลายคนนะคะสวยแต่เพิ่งได้มานะคะตัวนี้แล้วก็ขอยกให้ท่านราคาเดิมนะคะผืนนี้ห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะจากผืนละเก้าร้อยนะคะลายนี้มีผืนเดียวนะคะสวยค่ะเห็นไหมคะ คามเข้มนะคะคามเข้มคามเข้มสวยงามนะคะผืนนี้มีผืนเดียวนะคะเรานำเสนอให้ท่านห้าร้อยแปดสิบในราคาเดิมนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะอันนี้ number เจ็ดเนาะวรดาขอยกรวมกันนะคะในคลิปนี้นะคะอันนี้เป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทจากพื้นละเก้าร้อยนะคะเราจัดโปรให้ห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสินค้าของเราสวยมีอยู่สี่ผืนนะคะในคลิปนี้นะคะสี่ผืนเท่านั้นลายสวยค่ะ ต่อมาอีกนะคะลายนี้นะคะ ลายนี้มี เอฟ ซี ต้องการขอให้ท่านดูนะคะนี่มาแล้วนะคะแต่มีผืนเดียววันนี้ก็มีอ่าท่านทักมานะคะอยากได้แต่วันนี้มีนะคะมีผืนเดียวนะคะเดี๋ยววรดาก็จะ อ่าส่งคลิปให้ท่านดูนะคะนี่สวยนะคะ นี่ค่ะสวยเมื่อวานก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะทักมาอยากได้ลายนี้พอดีวรดามีผืนเดียวขายไปแล้วนะคะมาวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ท่านดูนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้า number แปดนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้มามีจำนวนจำกัดนะคะลายลูกแก้วนะคะลายลูกแก้วนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ วรดาขอเรียนให้ท่านทราบด้วยความสบายใจนะคะ ถ้าหากท่านซื้อสินค้ากับเราท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะไม่ได้สินค้านะคะ แล้วท่านไม่ต้องกังวลนะว่าท่านจะถูกหลอกนะคะ สินค้าเราขายตรงและจริงใจในการค้าขายนะคะ เราค้าขายด้วยความสุจริตนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ มาลายนี้เนาะ ลายนี้ก็งามนะคะ เคยมา ก็มาซ้ำอีกนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ นี่ค่ะ ลายงามนะคะ สวยค่ะ ตัดกระโปรงก็ได้ ตัดเสื้อก็ได้ ถ้าท่านไม่ตัดก็เป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้แหละค่ะ สวยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ในราคาพิเศษ ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ สวยใส่สบาย งามมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือ number เก้านะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number เก้า สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน พร้อมจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากท่านใดอยากได้โอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ ห้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะจ๊ะ ห้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ ราคาสวยผ้าก็สวยนะคะ เนื้อแน่นสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สวยท่านดูลายงามมากนะคะ สวยแท้ดูนะคะ ลายงามนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยเนาะ นะคะ โอเค อันนี้เป็นลายก้างปลานะคะวรดาเคยมานะคะ แต่นี้เราก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้จำนวนจำกัดมีเท่านี้นะคะ สวยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้ขอให้ท่านรับไปเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ สินค้าของเราสวยแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้เลยนะคะ สวยสวยมากเลยนะคะ ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ทักเรามาเลยนะคะ ทักเรามาในไลน์นะคะ หรือท่านยังไม่มีไลน์ก็กรุณา add ไลน์เข้ามาจากเบอร์โทรที่เราลอยไว้ด้านบนนะคะ หากท่านไม่มีเวลา add ก็โทรมาวรดาจะ add ให้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกๆชิ้นนะคะ ขอเรียนท่านเลยตรงหน้าปกทุกชิ้นนะคะ หากชิ้นไหนที่ไม่ใช่ไม่ถูกต้องเราก็จะไม่ส่งนะคะ เราจะไม่ส่งให้ท่านเลยนะคะ เราจะคุยกันก่อนนะคะ ขอให้ท่านมั่นใจนะคะ ขอให้ท่านมั่นใจเลยนะว่าเราขายค้าขายตรงหน้าปกเนาะ แต่ก็มีหลายหลายกลุ่มหลายที่นะคะที่ที่คุยกันนะคะว่าไม่ตรงหน้าปกเยอะก็ใช่ค่ะเพราะท่านก็ไม่ผิดหรอกค่ะที่ท่านกังวลว่าท่านกลัวแต่นะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ดักแด้นะคะ แล้วก็สีตะโกลายลูกแก้วค่ะเข้ากันไปนะคะ เราลดโปรทุกๆอันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ ทักมาจากเบอร์โทรที่เราลอยไว้ด้านบนนะคะ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคามิตรภาพนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ